สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมบ้านพร้อมธรรมชาติที่สวยงามนะคะ แปลงนี้นะคะมีให้เลือกหลายล็อกด้วยกันนะคะ ทุกท่านจัดล็อกไว้เลยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะอยู่ติดแม่น้ำนะคะ อยู่ในอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี เนื้อที่ตามโฉนดนะคะ 150 ตารางวาค่ะ บรรยากาศดีค่ะเงียบสงบบรรยากาศดีๆเลยนะคะ เหมาะแก่การพักผ่อนนะคะ อยู่ในเขตของชุมชนมีเพื่อนบ้านไม่เปล่าเปลี่ยว อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้โรงพยาบาลนะคะ เจ้าของต้องการขายในราคา 2 ล้านบาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ อยู่ติดแม่น้ำเลยนะคะ ทุกท่านเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันด้วยนะคะ ร่มรื่นค่ะ รายล้อมไปด้วยต้นไม้นะคะ พร้อมอยู่อาศัยได้เลยทำความสะอาดนิดหน่อยก็วิ่งแล้วนะคะ จัดสรรข้างนอกนิดหน่อยเท่านั้นค่ะ ภายในกว้างขวางนะคะ ด้านนอกก็มีพื้นที่สำหรับจัดสวนนะคะ สนใจแปลงนี้นะคะ 2 ล้านบาทอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการเข้าชมพื้นที่จริง ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ มีพิกัดปักหมุดไว้ด้วยนะคะ ใส่ไว้ใต้คลิปเช่นกันเข้าไปรับชมประกอบการตัดสินใจได้เลยค่ะสำหรับในวันนี้ JK โนราไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ JK โนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ